ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เอาครับแม็กเคนกลับลงมาอีกครั้งเจอกับจาเลนแม็กเคนโดนตบบอลหลุดเลยครับแล้วก็เป็น fast break ของทาง พี อี เอ โกสทรอส จะเล่นเจอกับแลมและแม็กเคนสองต่อหนึ่งแล้วก็ยัดกลางมาลูกนี้วางไม่ลงครับเอกธนัทแต่ว่าดาบสองครับมีจาเลนโรบินสันครับซ้ำลงไป เปิดได้ดีนะครับ quarter ที่สาม ไทเลอร์มาที่ชาเลอร์ ชาเลอร์ออกไปนัฐการเมืองบุญสามคะแนนไม่ลงบอล rebound เข้าทางจาเลนโรบินสันเจอร์ไมเกรย์ มาเองเลยครับออกมาที่โวโซโทรสยัดเข้ากลางจาเล่นโรบินสันเก้า หนึ่ง สองขึ้นไปอัดลูกนี้ได้ฟาวแล้วก็เป็น three point play ครับ
โอ้โห <laughs> ออสตินจูเนียร์ลุกขึ้นตบมือให้เพื่อนเลย
โอ้โหแกคนเดียวเลยครับ
โอ้โห จังหวะชนนี่มัน
โอ้โหชัดเจนครับแล้วก็ปล่อยบอลนี่ แน่นอนจริงๆครับขวาอย่างเดียวเลยครับจาเล่น
ตัวนั้นหล่นจะถึงพื้นอยู่แล้วนะครับ แล้วปล่อยบอล
free throw อีกหนึ่งลูก
อ่า
เรียบร้อยครับ ในลีก ที บี เอส แอล เมื่อต้นปีนี่แกเรียกได้ว่าแบกทีมหลวงพระบางบาสเกตบอลคลับเลยนะครับจากทางสปป.ลาวครับ
ใช่
และฟอร์มก็เข้าตาโค้ชกริกนะครับดึงมาเล่นในไทยลีก ลีกนี้ด้วยครับ ที บี แอล สองพันสิบแปด อืมเจอร์ไมเกทำบอลหลุดมือแต่ยังแก้ไขได้พงศกร เอกธนัท แล้วก็ถึงโวโซโทสามคะแนนไม่ลงครับ นัฐการ นัฐการเมืองบุญมาที่ชาเลอร์ชาเลอร์พาไปเองลูกนี้ ทายออกมาที่นกรมีไทเลอร์แลมขอบอลอยู่นะครับ นัฐการมาที่แลม แลมโดนลุมอยู่สองแลมยกข้ามไปเกือบเสียแล้วก็ได้ฟาวครับ โอ้โหเหมือนจะ ส่งเฟือกให้นกรเหมือนกันนะครับแต่ดีครับยังกินฟาวได้จาก ทางเอกธนัทโตงิ้วครับ
โอ้ตอนจบครึ่งแรกนำกันอยู่เก้าตอนนี้ เหลือหกแล้วนะครับ
ชาเลอร์ชาเลอร์ยัดในมาแม็กเคนวางด้วยซ้ายลงไป เอกธนัท เกรย์ เกรย์ออกมาบนสทอสยัดในกับจะเล่นเร็วเลยครับแล้วก็โอ้โหจะเล่นกับเอกธนัทลูกนี้แต่ว่าจ่ายไปเข้าขาครับเป็น
โอ้
fast break ของ Hi-Tech เอฟรีชาเลอร์ double clutch แล้วก็เรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้สุดจริงๆครับวันนี้วันของแกครับเอฟรีชาเลอร์
โอ้นี่ถ้าชาเลอร์มานี่ พี เอ บาสบอลขัดลำบากแล้วนะครับ
การเล่นรีบไปหน่อยครับแล้วก็ assist ลูกนี้สวยงามมากครับแล้วเป็นนกรใจสนุกปิดลงไป
ขอเวลานอกเลย
โอ้วันนี้ต้องบอกว่าวันของชาเลอร์จริงๆครับ
เจ้าตัวอ่านอยู่แล้วเห็นแล้วครับพลิกตัวให้เลย
ถึงกับต้องเบรกเกมเลยครับแต่ก็ เพียงแค่สิบสองคะแนนเท่านั้นนะครับระยะห่างตอนนี้ห้าสิบเจ็ดต่อสี่สิบห้า
แต่มันเป็นระยะที่ทางด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่เจอเลยในเกมแรก
คือทางเลือกในเกมบุกก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ กึ๋นของทาง คู่สตาฟโค้ชแล้วครับทั้งโค้ชกฤษและก็โค้ชปาโมดนะครับ ตอนต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่จริงๆครับวันนี้เอฟรีชาเลอร์แก ทำยังไงก็ลงครับ ได้ double double ตั้งแต่สอง quarter แรกนะครับ และตอนนี้เหมือนแกจะเริ่มมาขยับ assist ของตัวเองแล้วด้วย ยี่สิบห้าแต้มสิบเอ็ด rebound ห้า assist ไปแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้ชาเลอร์ชูตสามคะแนนสามครั้งไม่ลงเลยครับเก็บกดจากมาเมื่อวาน วันนี้ใส่ซะเต็มที่เลย
เอาละครับชมกันต่อครับ ห้าสิบเจ็ดต่อสี่สิบห้าคะแนนแล้วโอ้ยเกือบเป็น turnover ครับยังดีได้บอลอยู่นะครับ พี อี เอ โอ้โหเอกธนัทเป็น kick ball ครับ จะจ่ายออกมาให้กับโวโซทอสนะครับเข้าขายชาเลอร์ จะเล่น จะเล่นกับมาโวโซทอส เกรย์เจอร์ไมเกรย์เกือบโดน steal ครับแต่ยังแก้ไขได้แล้วยิงไม่ลงแล้วเป็นจาเล่นโรบินสัน
โอ้โห
ไม่ลงครับ โอ้โหตอนนี้โมเมนตัมนี่เทไปทางไฮเทคเต็มๆแล้วครับและก็เป็นเอฟรีชาเลอร์สามต่อหนึ่งคายออกมาไทเลอร์แลมมีโอกาสยิงสามคะแนนเรียบร้อยครับ
โอ้โหไปแล้วครับ
โอ้โหเป็นสามแต้มลูกแรกด้วยครับของไทเลอร์แลมครับ สิบห้าแต้มแล้วครับระยะห่างตอนนี้ จะเล่น จะเล่นโรบินสันเล่น one two กับเอกธนัทแล้วก็ปิดลงไป โอ้โหนั่งยาวๆเลยครับตอนนี้เรมอนออสตินจูเนียร์
สิบสามคะแนนแล้วนะครับ เอ้ย สิบสามคะแนน
ชาเลอร์ ไทเลอร์แลม แลมโอ้ให้ over มาลูกนี้เล่นได้หรือเปล่าฮุกขวาเรียบร้อยครับสวยงามครับแอนโทนีไมเครน
โอ้โห ไม่เคยเล่นได้อเล็กซานเดอร์ก็นั่งยาวแล้วครับ
จะเล่นโรบินสัน จะเล่น มาที่เจดไมเกรจะแก้ไขลูกนี้โดนบล็อกเต็มเต็มครับ
โอ้ย
โอ้แล้วให้เร็วมาเกือบจะล้น
โอ้
โอ้ให้บอลสูงไปนะครับชนขอบห่วงเลยครับไทเลอร์แลม เป็นเกมบุกของ พี อี เอ จะเล่นโรบินสันยัดเข้าในเจเรไมเกรย์
ต้องพยายามไม่พลาดนะครับตอนนี้ว่าพลาดทีไรก็เป็น Hi-Tech ที่กลับมาทำคะแนนคืนคะแนนนำตลอดครับ
เอาละครับดึงแล้วครับตอนนี้ ณัฐการณัฐการพาเข้าไปแล้วก็เอา
อ่า
เป็น turnover ซะอย่างนั้นครับณัฐการเมืองบุญ
คือเมื่อกี้ณัฐการขึ้นก็ได้นะโอ้แต่ตัดสินใจออกมาด้านนอก
โอ้บอก my bad เลยครับ บอกว่าเขาเสียเองนะครับทางไทเลอร์แลมครับเมื่อสักครู่นี้ โมโซทรอส ห้านาทีสามสิบวินาทีครับสิบสามคะแนนระยะห่างแล้วก็ได้ฟาวล์ครับอุเจ็บหรือเปล่าเอกธนัทโตงิ้ว
โอ้โหตบ
เต็มเต็มครับ
ที่แมคเครนไม่ซ้ำดาบสองตบซ้ำเข้าไปอีกนะครับ
เหมือนจะยังไม่ค่อยพอใจฟอร์มของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับไทเลอร์แลมวันนี้ เปอร์เซ็นต์ field goal เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ พงศกรเจมส์สวัสดิ์ยิงไม่ลงเลมอนออสตินจูเนียร์ rebound ได้ขึ้นลูกนี้เกือบได้
โอ้โห
three point play ครับ เก็บฟาวล์ได้นะครับคิงเรย์จากชนาทิพย์จักรวาล นี่ครับจังหวะ rebound โอ้โหลุมอยู่สองแล้วก็หมุนมาเจอชนาทิพย์ครับนี่แหละครับกินฟาวล์ได้ครับ free throw สองลูก
โอ้ in and out
ผมไม่ใช่วันของทาง พี อี เอ เลยครับวันนี้ เอาละครับยิงสองได้มาหนึ่งยังดีครับคิงเรย์สิบสองคะแนนครับระยะห่าง มาก่อน ณัฐการ ชาเลอร์ ชาเลอร์มีช่องแล้วก็ได้เข้าไปอีกแล้วขึ้นเองครับลูกนี้โอ้โหเอเวอรี่ชาเลอร์
ชาเลอร์ back แล้วครับตอนนี้
โอ้ของจริงครับวันนี้ พงศกร เอกธนัท กลับมาพงศกรยิงสามคะแนนใส่ไทเลอร์แลมเลยครับไม่ลงบอล
โอ้โห
rebound เข้าทางชนาทิพย์ มาที่เอเวอรี่ชาเลอร์ ชาเลอร์ step ใส่โบสทอนแล้วก็หยอดให้ชนาธิปจักรวาลลูกนี้ยังกลับมาที่ชาเลอร์อีกครั้ง ณัฐการเมืองบุญสามคะแนนครับเรียบร้อย
พงศกรเจียมสวัสดิ์ชูสามคะแนนไม่ลงแต่ณัฐการมันก็เอาลงครับเลยไปกันใหญ่อีกแล้ว
โอ้ตอนนี้สิบเจ็ดแต้มแล้วครับ ไปกันใหญ่แล้วครับเกมคู่นี้ เอกธนัทเอกธนัทยัดกลางมาโวโซทอสหยอดลูกนี้ก็ไม่ลงอีกครับโอ้โห
โอ้โห หนังเมื่อวานนี่มันไปกลับฝั่งอยู่ที่ พี เอ Basketball Club แล้วครับตอนนี้
อ้าวณัฐการเมืองบุญยิงสามอีกครั้งลูกที่สามของเจ้าตัวครับ โอ้โหวันนี้ฮอตจริงๆครับอาร์มณัฐการทำอะไรก็ดีไปหมดครับทางผู้เล่นของไฮเทค
โอ้ ยี่สิบคะแนนครับ โอ้โหนี่นี่คือเหตุการณ์เมื่อวานที่ไฮเทคเป็นแบบนี้เลยครับยิงยังไงก็ไม่ลงทออีกฝั่งหนึ่งกลับมาเขายิงลง
โอ้อันนี้แหละครับเครียดเลยครับทีมสตาฟของทาง พี อี เอ นะครับ โอ้โวโซทอส ต้องมาปรับกันใหม่ครับ
โค้ช
ยี่สิบแต้มนะครับ
โค้ชกีดบอกชูดไปเถอะ โอ้
นี่ครับสามแต้มของไทเลอร์แลมนะครับแล้วก็ณัฐการเมืองบุญอีกสองลูกครับ
เมื่อวานลีแลมสิบสองหนสามคะแนนลงหนเดียว วันนี้ใครต่อใครยิงสามคะแนนลงกันหมดเลยครับของไฮเทค
นี่ครับเก้าแต้มนะครับในช่วงเวลาสั้นๆ
แค่หนึ่งคืนในการปรับจิตใจกันใหม่ครับ
นี่กับชาเลอร์โอ้โหแล้ว คือเป็นแก assist ด้วยนะครับสามแต้มของณัฐการทั้งสองลูกครับ
แล้วดูครับหลุยส์อาโนซึ่งเล่นกับไฮเทคเพิ่งจบไปเชียร์อยู่ด้านหลัง
โอ้เอาแล้วครับ ณัฐการครับ สามคะแนนกดไปสองลูกติดเลยครับทำให้ทางไฟฟ้านี่อยู่ไม่ได้เลยครับต้องขอเวลานอกเบรกเกมไป
ดู field goal ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับไฮเทคดีกว่า field percentage
ซาเวียอเล็กซานเดอร์ลงมาแล้วนะครับ จะเล่นโรบินสันจะเล่นโรบินสันออกมาเอกธนัทโตงิ้วไปที่ณัชพงศ์ทางขวามีพงศกรแต่ยังไม่ให้ครับกลับมาเอกธนัท ต้องเล่นแล้วนะครับ shot clock เหลือหกวินาทีแล้วก็โดนชนาทิพย์จากระวานก็ตบหายเลยครับ
โอ้โห จ้องอยู่แล้วด้วย
นี่ครับผ่านชาเลอร์มาได้แต่ว่ายังมีชนาทิพย์ครับ โอ้แกตบเป็นวอลเล่เลยครับเจ้าโอม สามวินาทีครับ shot clock ที่เหลืออยู่ต้องเล่นเลยนะครับถ้าบอลหลุดมือครับแล้วก็ ขึ้นลูกนี้ไม่ลงแต่บอล rebound เข้าทาง Hi-Tech ซาเวียอเล็กซานเดอร์มาที่ชาเลอร์ ชาเลอร์แม่ มีลูกเก๋าครับวิ่งตัดหน้าจาเล่น รัฐการรัฐการดึงช้า แล้วก็สั่งแผนแล้วครับจะโพสใส่หรือเปล่าชนาทิพย์อยู่ข้างใน mismatch นะครับ อ้าวซาเวีย take ยิงเองเรียบร้อยครับสองคะแนน
Alexander.
โอ้โหไปไกลแล้วครับตอนนี้เวลาใน quarter ที่สามเหลืออีกสามนาทีสิบสองวินาทีนะครับแล้วก็โดน steal ไปอีกครับจากมือเลย
เอา
ไทเลอร์แลม สามต่อสองแลมขึ้นเองได้ฟาวล์ นี่แหละครับในเมื่อตัวผู้เล่นนี่
Bunker number
มีไม่เต็มสูบนะครับไม่เต็มสิบสองคนทางเลือกของโค้ชนี่ก็น้อยตามลงไปด้วยครับ
จริงๆ ทางด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีเซ็นเตอร์ไทยคนพัชรภูมิพันสุระ ไหลหลุดซะก่อน
อ่า
เจ็บ
ครับผมในช่วงท้ายของฤดูกาลปกตินะครับ
อืม ก็เลยตัวเลือกที่จะเป็นเซนเตอร์คนไทยอีกสักคนคอยช่วยทีมก็หายไปอีก
แล้วก็จะมีผลในเรื่องของการยืนระยะในเรื่องเกมเพลย์ออฟแบบนี้แหละครับ
ใช่ ก็เห็นไหมครับโรบินสันกับออสตินจูเนียร์แบ่งกันรับฟาวกันอยู่สองคนนะตอนเนี้ย
โอ้ไทเลอร์แลมยิงไม่ลงแต่ตาม rebound มาแล้วขึ้นด้วยซ้ายลูกนี้ก็ไม่ลงครับบอลเป็นของทาง Hi-Tech อยู่ครับ
Substitution.
โอ้เหนื่อยครับวันนี้จาเลนโรบินสัน
โดน
โดนศอกหรือเปล่าเอาชาเลอร์มาพักแล้วครับการนวัฒน์เลิศเลาหกุลครับกลับลงสนามมา การนวัฒน์มาให้แลม แลมเล่นลูกนี้เรียบร้อยครับใหญ่กว่านะครับเห็นเป็นเอกธนัทครับ แลม step post play ใส่เลยครับ จะเล่น จะเล่นเจอกับณัฐการจะเล่น dive เข้าไปได้ฟาว โอ้ยี่สิบห้าคะแนนครับตอนนี้เหนื่อยครับ
โอ้แล้วจะเห็นว่าเล่นกันมาจนถึง quarter สามยังไม่มีทีมไหนทีมฟาวครบเลยนะ
โอ้นี่ครับแหม่น่าจะเป็นไทเลอร์แลมนะครับที่เสียฟาวไป นัชพงศ์ออกไปพักครับอัลมอนด์โวสทรอสกลับมาอีกครั้ง ที่เงียบหายไปก็คือเจเนไมเกรนะครับช่วงออกสตาร์ทเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวครับแต่ว่าสองกับสามเนี่ยหายไปเลยครับ quarter ที่สองและ quarter ที่สามนะครับ แล้วก็ air ball อีกครับ play นี้ กันวัฒน์ กันวัฒน์พาขึ้นมาแล้วก็ออกมาไทเลอร์แลมยังไม่ยิงแลม step เข้าไปลูกนี้จะได้เข้าไปทำบอลหลุดมือครับบอลถึงซาเวียอเล็กซานเดอร์ขึ้นด้วยซ้ายไม่ลง จาเล่นโรบินสัน rebound ออกมาทางขวาเจอร์ไมเกร เจอร์ไมเกรยอดเองลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
Jeremiah.
พอถามหาปุ๊บนี่กระทำโชว์เลยครับแต่ว่าช้าไปหรือเปล่า
เหลือสองนาทีกว่าครับ quarter สาม
โอ้ลูกนี้ให้ ย้อนหลังมาแล้วก็ step ได้สวยครับชนาทิพย์แต่ว่ายิงไม่ลงครับแล้วก็เป็นบอลของทาง พี อี เอ
เมื่อวานนี้ทางด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นทีมแรกเลยนะครับในรายการนี้ที่ทำให้ Hi-Tech ทำได้แค่เจ็ดคะแนนเท่านั้นใน quarter สาม ไม่เคยเสียใครให้กันเลขเออไม่เคยทำให้ใครครับได้เลขตัวเดียวเลยเนี่ยมาโดน การไฟฟ้าเขาจะได้ครับทางด้าน Hi-Tech
มนเทียนวงสว่างธรรมนะครับลงสนามมา เป็นครั้งแรกเลยนะครับเกมที่แล้วไม่ได้สัมผัสสนามเลยนะโอ้โหแล้วก็สามแต้มลงไปเลยครับเจเรไมเกรย์
อ่ะตามมาห่างๆกับยี่สิบคะแนน
ชาเลอร์กลับลงมาอีกครั้งครับหนึ่งนาทีสามสิบสองวินาที เปลี่ยนเป็นโซนหนึ่ง สอง สองแล้วนะครับ ต้องดูครับจะทำได้ดีขนาดไหนแล้วก็นั่นแหละครับพอเป็นโซนหนึ่ง สอง สอง
Assist
ก็จะมีพื้นที่ใต้แป้นนะครับและชาเลอร์ assist ให้กับชนาทิพย์จักรวาลลูกนี้สวยงามจริงๆจาเล่นออกมาบนสทรอสบนสทรอสยัดกลับเข้าให้จาเล่นโรบินสัน step ขึ้นลูกนี้ไม่ลงครับบอล rebound เข้าทางซาเวียอเล็กซานเดอร์ ซาเวียพาขึ้นมาเองมีมนเทียนอยู่ทางขวาแล้วซาเวียขึ้น dunk ลูกนี้ครับได้ด้วยครับ three point play
โอ้โห
Get two point and foul.
โอ้โหดุจริงๆครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นจังหวะต่อเนื่องพอดีนะครับ
โอ้ย โรบินสันจะไปล้วงนะครับเข้าด้านหลัง
จะได้ free throw อีกหนึ่งลูกครับ
โอ้โหทำเป็นเล่นไปครับมีสิทธิ์ถึงหนึ่งร้อยคะแนนได้นะครับตอนนี้สำหรับ Hi-Tech เมื่อวานนี้นี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้แค่ห้าสิบหกคะแนนสำหรับ Hi-Tech
เอาละครับแปดสิบต่อห้าสิบห้าครับยี่สิบห้าแต้มครับตอนนี้ เกรเกร ยิงสามคะแนนไม่ลง เข้าสู่ช่วงห้าสิบวิสุดท้ายครับของ quarter ที่สามซาเวียอเล็กซานเดอร์ยอดลูกนี้เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โหมีเวลามีพื้นที่ให้แก
Alexander.
take on อีกไปเอาแกยากครับ จังหวะนี้จาเล่นก็รีบเหมือนกันครับแล้วก็ได้ฟาวล์นะครับ
เจอกันครั้งแรก Hi-Tech ชนะไฟฟ้านะผลต่างกันสี่สิบสามคะแนนนะครับ
ครับ
ก่อนที่เกมสุดท้ายจะชนะกันแค่เกมเดียว
นี่ครับ จะได้ free throw สองลูกนะครับจาเล่นโรบินสัน อืม free throw ไม่ลงอีกครับ ไม่ใช่วันของเขาครับวันนี้สโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ ลูกที่สองลงไป สี่สิบวินาทีชาเลอร์ชาเลอร์ได้เข้าไปแล้ว assist ให้กับชนาธิปจักรวาลครับลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับแล้วลีลาของแกเอริชาเลอร์
โอ้ assist ให้
โอ้ดูแบบนี้แล้ววันพุธนี่ ได้ชมเกมมันๆสองเกมแน่ๆครับ มูสทรอสสามคะแนนไม่ลงบอล rebound เข้าทางเอกธนโตงิ้ว โมสทอสหลอกลูกนี้แล้วหยอด
โอ้โห
สวยงามมากครับ หันมาหากรรมการเลยนะครับจะเอา three point play ครับแล้วก็เป็นฟาวล์ของจาเลนโรบินสันอีกแล้วครับ โอ้โหแล้วก็ต้องเปลี่ยนไปพักเลยครับ มนเทียนกลับมาชาเลอร์ชาเลอร์ยอดลูกนี้ชนาทิพย์อีกแล้วแต่ทำบอลหลุดมือไป จบ quarter ที่สามครับเป็นทางไฮเทคนะครับที่ยังนำสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ อยู่ แปดสิบสี่ต่อห้าสิบแปด คะแนน
ก็สามสิบสามต่อสิบแปดครับใน quarter สามหูไปไกลเหลือเกิน แสดงว่าแผน สองสาม ใช้ได้วันเดียว <laughs> พอวันนี้คู่แข่ง ชูสามคะแนนได้ก็โซนแตกนั่นแหละครับสามสิบคะแนนสอง quarter ติดเลยนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ไฮเทคครับไม่มี quarter ไหนถึงยี่สิบคะแนนเลยแม้แต่ quarter เดียว มาวันนี้ยี่สิบเอ็ด สามสิบ สามสิบสามครับ เมื่อวานนี้จบ quarter สามเป็นทางด้าน พี เอ Basketball Club กลับขึ้นมานำ สี่สิบสี่ สี่สิบสอง ด้วยนะครับ โอ้แต่วันนี้ แปดสิบสี่ ห้าสิบแปด เล่นสบายแล้วครับสำหรับไฮเทคสำหรับ quarter สุดท้าย ทางด้านของ พี เอ Basketball Club ก็ต้องมองไปถึงเกมวันพุธแล้วครับ คู่แรกอย่าลืมนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ แล้วคู่ที่สองครับ ยี่สิบนาฬิกา ว่างๆก็มาเชียร์กันได้ครับที่สนามสเตเดียมทเวนตี้ไนน์ ก็ไม่ได้ต่างจากเมื่อวานเท่าไหร่ครับ ทางด้าน พี เอ Basketball Club ก็ระดมชุดสามคะแนน ก็ยังลงอยู่นะครับ แต่ว่าต่างกันตรงวันนี้ก็คือไฮเทคเขาก็ชูดลงด้วย
นี่แหละครับคนนี้ คุณภาพของเขาทำให้ความต่างของเกมเกิดขึ้นเลยครับและตอนนี้ก็ออกมา เป็นสกอร์ที่ประมาณยี่สิบสี่แต้มด้วยกันนะครับ
เมื่อวานได้แค่สิบห้าคะแนนทั้งเกม วันนี้ไปแล้วแค่จบ quarter สาม ยี่สิบสี่ครับ
อื้อหือ เอฟ ซี รุ่นจิ๋วนะครับ โอ้วันนี้น้องๆนี่น่าจะ ได้มี ไอดอลประจำตัวนี่หลายคนเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับชมกันต่อครับเกมใน quarter ที่สี่ quarter สุดท้าย เรมอนออสตินจูเนียร์โดนอีก